ถ้าหากว่าคุณถูกหวย 10 ล้าน คุณจะทำอะไร
นับก่อนสิ
<laughs> ไม่ใช่ คุณต้องคิดว่าคุณจะไปทำบุญส่งต่อให้ใครสิไปนับทำไม
แล้วโบราณด้วยสมัยก่อนนับก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีไอ้นี่แล้วไอ้เขาเรียกนะบัญชีออนไลน์มันก็เห็นยอดแล้ว
นี่ฮะ เพื่อนฮะเป็นกลุ่มฮะถูกหวย 10 ล้านครับ
สาธุ
ก็เลยชวนกันฮะเลี้ยงหมูกระทะให้กับผีไม่มีญาติ
ค่ะ
เรื่องราวนี้นะฮะสุดยอดเลยนี่สุสานเมื่อกี้ที่ขึ้นนะ อะไรเนี่ยสุสานมูลนิธิไตรคุณธรรมที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ
ค่ะ บ้านชมพู่เอง
เขามีการฉายหนังนะฮะ5 จอ
ค่ะ
ให้กับหลุมฝังศพที่ไม่มีญาตินะฮะมีการเอากระดาษเงินกระดาษทองไปเผา
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีการนำเอาหมูกระทะนะฮะไปเหมือนทำบุญ
อืม
นะฮะโดยที่นางสาวลภัสดานะฮะอายุ 29เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเลี้ยงขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะฮะเพราะว่าคนในงานนี้มีโชคร่วมกันนะฮะเกือบ100 คนนะฮะ
เนี่ยแล้วตามภาพที่เห็นนอกจากจะเลี้ยงหนังแล้วนะเลี้ยงหมูกระทะเลี้ยงของกินแล้วนะ ทีมเพื่อนๆเขานะก็คือแต่งตัวเป็นผีกันด้วย
เป็นเพื่อนเขาบอกเขาแต่งตัวเป็นเพื่อนกับผีอีกทีนึง
เพราะเวลามีอะไรมาเจือปนเวลาอยู่ในไลฟ์สดมีมาติดจะได้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นเพื่อนกัน
จะได้ไม่กลัวอะไรเนี่ยไม่ใช่คุณน่ะ
จะได้ไม่กลัว ใช่ไหมหนูคิดอย่างนี้เอ้า
ไม่ใช่สิคือเหมือนแบบให้ผีเหมือนให้ศพไม่มีญาติเขาคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่งตัวคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้
เป็นเพื่อนกันนะเนาะพวกเดียวกัน ค่ะ
นะฮะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยคือเขาได้โชคมาได้โชคกันเป็นหมู่คณะแต่ผมกำลังสงสัยว่าได้โชคมาร่วม10
อืม
ล้านเนี่ยเขาไปทำอะไรกันน่ะอยากเป็นเพื่อนในกลุ่มนี้จังเลยอ่ะ
เขาร่วมกันจัดงานเกือบ100 คนนะ
ก็นี่ไง
100 คน10 ล้านก็ตกคนละล้านได้หรอ
ก็ เฮ้ย100 คนก็100 ล้านสิ
ไม่ใช่ดิรวมกัน10 ล้านแล้ว100 คนน่ะ
ใช่รวมกันนะ10 ล้าน
100 หาร10 ล้านได้เท่าไหร่
ไม่รู้ไปทำอะไรมา
ก็เขาบอกถูกหวยเนี่ยเขาช่วยคิดหน่อยดิอยากรู้แสดงว่าถูกกันคนละเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ คนละแสนเหรอ
นี่ไง น่าจะประมาณ100,000
เอาคนละแสน
คนละแสนหนึ่ง
แสดงว่าไปงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเห็นเลขแล้วก็ชวนกันซื้อหนูว่านะ
อาจจะไม่เท่ากันครับ
บางคนอาจจะได้แบบ 40,000 แล้วแต่ว่าไปเจอเจ้าไหน
อย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้คุยกันทำไมอะเลขอะไรผ่านไปเมื่อกี้
เฮ้ย นี่แล้วบอกว่า
คุณช่วยผมคุยทำไมเนี่ยเลขผ่านไปเลยอะ
เฮ้ยเขาบอกในงานคุณผู้ชมเอางี้เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนก็คือเนี่ยนอกจากแต่งตัวเป็นผีนะก็คือแต่งแบบขอพรด้วยก็คืออยากให้ได้โชคแล้วก็ให้งานเยอะๆนะคะแต่ในขณะที่กำลังทำพิธีเนี่ยหลายคนตั้งใจฟังช็อตนี้แหละ
ครับ ครับ
มีคนตกไปในหลุม มันมีฝาบางฝาที่มันมีการร้าวไม่ได้มีการมันเก่าอ่ะก็มีเพื่อนบางคนเนี่ยตกไปในหลุมแล้วทุกคนก็ไปช่วยเพื่อนขึ้นมาจังหวะที่ช่วยเพื่อนขึ้นมาเฮ้ยในหลุมมีเลข
มันเก่า ก็เลยปล่อยมือเพื่อนลงไป
ปล่อยมือเพื่อนลงไปแล้วไปดูช่วยเพื่อนก่อนสิ
<laughs> อ๋อ
เอาเพื่อนขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
เพราะเพื่อนบังอยู่
แล้วก็เพื่อนบังอยู่ก็ไปขัดเลขขัดเลขขัดเลขเอาน้ำมาล้างมาขัดมาถู
ครับ เดี๋ยวแล้วเพื่อนที่เอาขึ้นมา
เอาไปล้างที่อื่น
ไม่สนใจเพื่อนเลยเหรอ
เอาไปรักษาที่อื่นก็คือขัดขัดขัดบางคนเห็นบอกว่าเป็นเห็นเลข6381แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เห็นเป็น
โอ้ย ครับ
6321
เฮ้ย มี6381 6321ตัดตัวหลังออกเดี๋ยวทำอะไร
ใช่ ใช่ ดูออนไลน์
<laughs> คุณชมพู่ครับรบกวนทำงานก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังอยู่เชื่อไหมตอนนี้ก็กดออนไลน์กันหมดอะ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวเขาโฆษณาแล้วคุณค่อยมากอด
เดี๋ยวหมด
โอ้ยคุณอะช้ารู้ป่ะ
ทำไมอะ
ผมเนี่ยครับซื้อตั้งแต่ตอนที่ทีมงานส่งมาให้เมื่อเช้า
ใช่ว่ะ เนี่ยทำให้รู้เลยว่าไม่ทำการบ้าน ไม่อ่านสคริปต์ที่ทีมงานส่งไปเพิ่งมาอ่านก่อนเข้ารายการ ดู
คุณไม่ทันผมหรอก
แล้วไม่น่ามีแล้วด้วย
ของอย่างนี้คุณไม่ทันผมหรอก
เมื่อเช้ากดเข้าไปดูแล้วส่วนหนึ่งมีแต่เหลือเลขหน้า00กับเลขหลัง00ที่เหลือแหละมาต่ออ่ะไปเสี่ยงโชคกันเองก็แล้วกันนะคะ 6381หรือว่า6321นะโอ้โหสลับเละเทะไปหมดเลยเนี่ยถ้าจะซื้อ
ครับขอให้โชคดีแล้วกัน นี่ไงมันต้องตัดตัวหลังออก
นี่เซียน
ครับผม
ซื้อหวยจริงตัดตัวหลังออก
ครับ
อ่ะ